สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ กุญแจของเจสสิก้า มาดูกันเลยว่าหัวกะโหลกที่เจสสิก้ามีอยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ย เจสสิก้า เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไมเคิล ฉันน่าจะเตือนเธอนะ ต้องหาตู้เสื้อผ้าที่มีของ การทดลองที่ประหลาดประหลาด โอ้โห เหมือนในชีวิตฉันเลย เอ้ย เธอฉัน พวกเราเธอ พวกนายชอบคุยกันใช่ไหมฮะ หวัดดี ใครอ่ะ เออ ไม่มีอะไรหรอก ขอบคุณ คุยกับหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เอาละ ต่อสายเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มันก็เห็นฉัน โอเค กดปุ่มแดงและปุ่มฟ้า โอเค น่าจะได้ผล หวังว่าฉันต้องกลับไปก่อนที่ชาลีจะมานะ โอเค อ้ออะไรเนี่ย เฮ้ย ไอหูนั่น ไม่ มันมาจาก คาตัน คาตัน คาตันโอเคหรือเปล่า ชาลีหรือ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ คือจอส่งฉันมาช่วย แล้วเธอล่ะ มาทำอะไร มาทำอะไรกับของพวกนี้ ฉันขอโทษที ที่ฉันไม่ได้พูดอะไรบางอย่างอ่ะ คือฉันไม่สนหรอก มันมีขยะนะ แต่ว่าเธอมานอนบนพื้นแบบนี้ เธอต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอน นายโอเคหรือเปล่า ฉันหวังว่า เออมึนๆหัว ท้องเสีย โอ้โห โคตรแย่เลย เออ มันรู้สึกเหมือน อะไรหรือคาตัน เออ ทิวอะวิลลี่ แล้วมาทำอะไรเนี่ย จอไม่ได้บอกหรือ คือพวกเราก็จะไปเอ็เนี่ย จะไปดูงานวิจัยเก่าของเธออะจำได้ไหม คือมือหุ่นยนต์ที่ซึ่งสามารถเล่นเปียโนได้ โอ้โห เธอมาเอาสินะ เออ ฉันหามาเจอแล้ว แล้วฉันควรจะไป คาตัน ถ้าเกิดฉันไม่รู้ว่า ฉันจะมีอะไรกว่านี้ ฉันคิดว่าเธอน่าจะกลัวฉันใช่ไหม หรือไม่แน่ เธออาจจะตกใจเมื่อเธอมาคนเดียว เฮ้ยชาลี เธอไม่ใช่สเปคฉันเลยนะ คือเธอรู้หรือเปล่า เธอยังไม่ให้โอกาสฉันเลยนะ มันมีทางเดียวที่เธอจะรู้สึกได้อ้าเออแก็บฮะเออคาตัน คาตัน เธอไปไหนหรอจ๊ะ คาตัน ปัง ฮ่า ฮ่า ไม่รู้สิ ฉันหมายถึงชาลีสงสัยต้องดูไอ้หูนี่แน่เลย กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของจอห์น จอห์น ขอโทษที ฉันกลัวเธอหรือ ไม่น่าฉันก็แค่หลับโอเคไหม เธอพูดอะไรบางอย่าง อะไรหรือ ก่อนที่เธอจะจับตัวฉัน เธอบอกว่าเธอรักฉัน เธอจำได้หรือ ฉันหมายถึงเธอเป็นเพื่อนฉันตลอดไปต่างหากเล่า ก็เหมือนมาล่าหรือคาร์ตันหรือเจสสิก้าฉันรักเพื่อนทุกคนเลย คือไม่ได้อาจจะเป็นเจสสิก้า เออ เธอจำคืนนั้นได้หรือเปล่า จอห์น ประตูถูกเปิดออกฉันคิดว่าแซมมี่อยู่ข้างในฉันรู้สึกว่าเขาอยู่ในนั้น เสียงหัวใจของเขาเต้น แล้วก็ฉันจำได้ว่าสปริงแทร็ปบอกว่าฉันไม่ได้เอาเขาไป ฉันจะเอาเธอไป ฉันจำได้แค่นั้นจอห์นแล้วก็ประตู อะไรหรือ แซมมี่ฉันถามเขาว่าทำไมเขาเอาน้องชายไปจากฉันแล้วเขาก็ตอบมาว่าฉันจะเอาเธอไป เขาอยากพูดให้มันให้มันทำร้ายเธอมั้งเพื่อที่จะให้เธอสงสัยเขาบ้าไปแล้ว อ่ะฮะมันก็ได้ผล จอห์น นี่ฉันอยู่นานหรือยังเนี่ยคือไม่มีใครบอกฉันเลยฉันรู้มันมากกว่าหนึ่งวันแต่ หกเดือน หกเดือนหรือโอ้โห ฉันไปอยู่ไหนมาเนี่ย เธออยู่กับป้าของเธอป้าเจน ที่จริงฉันก็เห็นเธออยู่กับเธอนั่นแหละก่อนที่บ้านจะถล่มลงมาหรือไม่ก็ฉันคิดไปเองก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้หรอกว่ามัน make sense หรือเปล่าฉันจำไม่ได้เลยว่าเธออยู่ที่นั่น อ่ะฮะแล้วพายุมาพัดบ้านเธอได้ยังไง พวกเราน่าจะถามเธอ เธอเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้แล้วก็ชิ้นส่วนเข้ากันพอดีเธอมีความลับบางอย่างอยู่เธอพยายามที่จะปกป้องฉันแต่ว่า ความลับปกป้องใครไม่ได้อีกต่อไปแล้ว จอห์น เธอตายหรือยัง ฉันขอโทษชาลีฉันทำไม่ได้ ไม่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 มันโอเคนะคือถ้าเกิดเธอจะพูดกับฉันเธอก็ต้องบอกฉันว่าฉันควรทำหูให้โล่งโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ